สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็วันนี้มารีวิวงานหน่อยครับ ถือโอกาสแนะนำสินค้าไปในตัวครับผม สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น ฐานนะครับวางเบาะครับผม จะเป็นของรถกระบะนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทำเครื่องเสียงมานะครับ ก็ได้ตัดเอาพื้นเหล็กเก่าออกนะครับ เพื่อนๆอยากจะทำเดิมนะครับ แต่ว่าหาเหล็กเก่าไม่เจอนะครับ หรือว่า ขายทิ้งไปแล้วนะครับ จะซื้อใหม่ก็ ราคาสูงครับผม เราก็มีแนวทางนะครับ ทางเลือกนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับ เผื่อเป็น แนวทางนะครับ ในการตัดสินใจครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบนะครับ ให้เท่ากับ ตัวเก่านะครับ มาตรฐานเดิมนะครับ ความสูงแล้วก็ขนาดเทียบเท่าของเดิมนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้งนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ สำหรับฐานเบาะตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ เราก็สามารถทำตามลูกค้าสั่งได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็น ในรูปแบบมาตรฐาน ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้จะเป็นการวางพื้นคร่าวๆนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ความยาวนะครับก็ เท่าเดิมครับผม แล้วก็ความสูงก็เทียบเท่าของเดิมนะครับ ตัวนี้ถ้าเราวางเบาะลงไปแล้วนะครับ มันก็จะ ความสูงเท่าเดิมนะครับ นั่งสบายครับผมไม่ชนหัวแน่นอนครับ ก็จะมีฝาปิดนะครับ เพื่อให้ใช้ในการเก็บของนะครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แล้วก็ทำฝาปิดให้นะครับ คงแบบมาตรฐานเดิมครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนเสร็จแล้วนะครับ ตอนเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ตัวนี้เป็น พื้นของ Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมเดี๋ยวลูกค้ามาติดตั้งครับ ลูกค้าก็สามารถ เลือกได้นะครับว่าจะทำเป็นงานสีนะครับ งานหนังนะครับ หรือว่าจะหุ้มเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับผม ตามใจชอบเลยครับผม รับประกันนะครับ สินค้าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม รับน้ำหนักได้แน่นอนครับ นี้ก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ด้านในก็เอาไว้เก็บของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานดิบงานหุ้มหนังนะครับ หรือว่าพร้อมติดตั้งนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปติดตั้งเองนะครับ เราก็ยินดีให้บริการครับผม ในส่วนของการติดตั้งนะครับ พร้อมใช้งานครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ